ใครที่เกิดวันศุกร์พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ดวงคนวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูด้วยสิ่งนี้ครับ ให้พลังตัวเลขกับผม เรื่องงานธุรกิจจะเป็นอย่างไร ถ้าอิงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องต่างประเทศก็จะดูมีผลงานที่ดีราบรื่น เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองเงียบหงอย ผลงานไม่เด่น การเงินไม่เข้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่พักให้สงบสงบครับ เพราะว่าปัญหาไม่ได้มีเข้ามาเยอะ แต่ว่าเศรษฐกิจหรือจังหวะงานมันเงียบลง เป็นช่วงสงบแนวนักบวช ถ้าทำใจได้ก็อยู่กับมันไป แล้วเดี๋ยวเดือนต่อต่อไปน่าจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ ความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิด ถ้ามีปัญหากันในการก่อนกับใครบางคนไม่ว่าที่บ้านที่ทำงานคนใกล้ชิดคนรอบข้าง ก็จะคืนดีและเมตตาซึ่งกันและกัน อาจจะใช้จังหวะช่วงวันหยุดได้เคลียร์กันระลึกถึงกันไปมอบของปฏิบัติดีต่อกันนะครับ มันเป็นการคืนดีความอบอุ่นเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง ถือว่าดี เอาละเรามาดูเรื่องของเงินและโชคมีหรือไม่ ก็ให้ระวังเหตุที่จะต้องจ่ายถูกบีบคั้นจากอะไรที่ไม่ใช่ของเรา เหมือนเราเป็นแพะหรือจังหวะเราต้องเป็นคนรับผิดชอบขึ้นมาซะงั้น เพราะว่ามันมีพลังงานของการถูกเบียดเบียน หรือจังหวะที่ดวงเราไม่ดีเรื่องของการเงินนะครับ สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจกับประหยัดช่วยได้ ให้หนักเป็นเบา พอดีว่าจังหวะของพลังงานและโชคชะตามันออกมาเป็นแบบนี้ เราเตรียมการแก้ไขไว้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือดวงคนวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ขอให้สิ่งเลวร้ายกลายเป็นเรื่องดีๆขึ้นมาครับ